สวัสดีค่ะ ดราม่าอีกแล้วแพรวพราวแสงทอง คนแห่แชร์ลูกพูดแบบนี้ ดราม่าอีกจนได้หลังมีข่าวแห่แชร์สนั่นแพรวพราวพาลูกไปกรุงเทพ เลี้ยงแบบนี้ลูกสาวร้องเจ็บ แม่ก็คือแม่โมเมนต์ประทับใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กลับสู่อ้อมกอดแม่อีกครั้ง พร้อมบทบาทใหม่ของคุณแม่กลับมาคราวนี้ไม่ธรรมดา กลายเป็นโพสต์ไวรัลไปทั่วโลกโซเชียล เมื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กทิติวุฒิออกมาโพสต์ภาพโมเมนต์สุดประทับใจของครอบครัว กลับสู่อ้อมกอดของคุณแม่อีกครั้งหลังมีประเด็นดราม่าแตกหักกันในครอบครัวโกรธกันถึงขั้นไม่เผาผี หนุ่มบิ๊กโพสต์ภาพผ่านเพจเฟซบุ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เผยนาทีสวมกอดคุณแม่พร้อมเปิดเผยการกลับมาในครั้งนี้ ไม่ใช่การกลับมาแบบธรรมดา แต่มาพร้อมบทบาทใหม่ ที่จะมาเป็นเสาหลักช่วยเหลือลูกๆ โดยระบุข้อความว่าสู่อ้อมกอดอีกครั้งและคราวนี้ แม่คงกลับมาดูแลงานช่วยลูกๆหลายๆอย่าง เมื่อโพสต์ดังกล่าว ถูกเผยแพร่ออกไปก็กลายเป็นไวรัลจนมีคนดูกดไลค์กว่า 1.2 แสนครั้ง และมียอดคอมเมนต์ยินดีกับแฟนคลับจำนวนมากอาทิ คนที่รักเราที่สุดก็คนนี้แหละ แม่ก็คือแม่ท่านอบอุ่นเสมอค่ะ อบอุ่นมาก แม่น่ารัก พร้อมกันนี้ยังมีคอมเมนต์จากเพื่อนร่วมวงการเบิ้ลปทุมราช นักร้องสายฮาเข้ามาร่วมคอมเมนต์ด้วยเช่นกันยินดีนำด้วยครับ กลายเป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นหัวใจเลย และหลังจากที่เพิ่งมีข่าวดีกับหนุ่มบิ๊กได้ไม่นานก็ตก เย็นก็ได้มีดราม่าตกเย็นก็มีดราม่าเรื่องของการ พาลูกสาวไปกรุงเทพไม่บอกอีก จนทำให้หนุ่มบิ๊กต้องนั่งรถทัวร์กลับบ้าน โดยไม่มีลูกๆกลับมาด้วยงานนี้ทำให้คนแห่แชร์ ตอนที่สาวแพรวพราวเลี้ยงลูกสาวตัวน้อย น้องนาริตะพร้อมกับไลฟ์สด ตอนเป่าผมให้ลูก แต่ไม่ได้ระวังเรื่องความร้อนทำให้ลูกสาวร้องเจ็บ แต่ในไลฟ์สาวแพรวพราว อาจไม่ได้ยินเสียงที่ลูกพูดจนทำให้เกิดดราม่าใหญ่โต ตามมานั่นเองค่ะ ขอบคุณ Trusto Media ค่ะ